ชอบปิดบลูทูธ
สวัสดีพี่ทุกคนด้วยนะครับ โอเค สวัสดี โอ้ย ไม่เป็นตัวตนตัวเองเลยวะ สวัสดีครับ <laughs> บ้าแล้วทุกวันนี้ เริ่มบ้าไปใหญ่แล้วนะครับ นะ ดูตรงใกล้ๆไฟดีกว่า นี่ ดาว ผมเรียกว่าดาวอาถรรพ์นะ ใครจะเรียกดาวไงไม่รู้ อุ๊ย นี่ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะพี่ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับ นี่ ดาวเต็มไปหมดเลยนะ นี่ดาวเต็มไปหมดเลย มีทั้งยุคต้น มียุคต้นอย่างเดียวอันเนี้ย ก็ ส่วนตัวนะครับ ผม ใครที่รู้จักผมอะจะรู้อยู่แล้วว่าผมเล่นยุคต้นซะมาก มากเลยแหละ แล้วก็พยายามจะเผยแพร่เรื่องราวยุคต้นให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็อยากให้ทุกคน ชอบในแบบที่ผมเป็นแล้วกัน ผมไม่อยากไปทำแบบเปลี่ยนแปลงให้ใครอะ <laughs> เพราะผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะเราเล่นแบบไหนอะมันคือตัวตนของผมจริงๆนะ พอผมได้อยู่กับสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเนี่ย แบบเนี้ย เนี่ย ผมชอบแบบนี้นะครับ เห็นไหม สวยมาก เขาเรียกว่าหยดน้ำปตทนะครับ นี่เห็นไหมเวลาเลี่ยมเขายังเลี่ยมเอียงเลย นี่เวลาเลี่ยมเอียงแล้วมี ตะขอเหน็บด้วยนะเอ้ย นี่สวยมาก ไอ้ที่เห็นเนื้อเขียวๆเนี่ยคือ เขาแช่อันนี้นะ แช่น้ำมันเคี่ยวอ่ะ นั่นแหละ น่ากลัวดี แต่สวยนะ สวย อันนี้ดาวดวงใหญ่ นี่เขาเรียกว่าดาวใหญ่ ดาวยุคต้นนะครับ นี่เห็นไหมจะมีจิ้งจกนะ จิ้งจกอ้อมล้อมเลย เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าจิ้งจกสองตัวนะครับ ก็เขมรเขาก็ทำนะครับ ผมมองว่า มันหลากหลายมากนะ พอเป็นยุคต้น มันไม่มีตายตัวเลยว่าจะต้องเป็นบล็อกนี้พิมพ์นี้นะครับ ทุกอย่างนะครับ อยู่ที่เขาเรียกว่าอะไร อยู่ที่สิ่งที่เขามี สิ่งที่เขาทำได้ มวลสารที่เขามี มวลสารที่เขาใช้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย มันไม่ได้ตายตัวขนาดนั้นนะ อันนี้5แฉก อันนี้8แฉก อันนี้หายาก ผมจะบอกให้ อันนี้หายาก เด่นไปทางเรื่องผู้หญิงนะครับ เมตตามหานิยมนะอย่างเงี้ย เนี่ย อันนี้5แฉก 8แฉกนะ แล้วชิ้นใหญ่ มีจิ้งจกอ้อมล้อมนะครับ ผมมองว่าไม่มีใครมี แล้วไม่ค่อยมีใครเล่นด้วย แต่วันข้างหน้านะผมจะบอกให้ว่าสิ่งเหล่านี้แหละจะแพง แล้วมันจะแพงจริงๆอย่างที่ผมพูดนะครับผมไม่ค่อย แล้วผมก็ไม่ค่อยอยากจะอวยเยอะหรอก เพราะว่าทุกวันนี้มันก็ราคาขยับแล้วจริงๆนะครับ ซื้อไม่ได้แล้วด้วยแล้วก็ ซื้อได้แหละถ้าซื้อกับผมอะ <laughs> แต่ซื้อคนอื่นซื้อไม่ได้หรอกแพง นี่อันนี้ดาวไข่นะครับ ดาวไข่เห็นไหม ดาวไข่ดาวแม่เนื้อหอมตระกูลแม่เนื้อหอมทั้งหมดเลยนะครับที่อยู่ในถาดเนี่ย เพราะมีส่วนผสมบางชิ้นเป็นดินผสมนะครับ เราต้องแจ้งอย่างนี้ว่ายุคต้นเนี่ยมันจะมีทั้ง นี่อย่างเงี้ยเพียวๆอย่างเงี้ยเพียวๆอย่างเงี้ยอาจจะมีดินผสมบ้างอันนี้ก็มีดินผสมบ้างนะครับ อันนี้ก็มีดินผสมบ้าง อันนี้เป็นยุคต้นนะครับอันนี้เป็นยุคต้นนะอันนี้ผงกระดูกนะครับอันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นดินผสมบ้างครับเป็นดินว่านด้านอาถรรพ์ ผงเถ้ากระดูกอะไรเงี้ยแล้วก็มีน้ำมันอาถรรพ์ที่แช่เข้าไปนะครับ นี่เห็นไหม ขนาดเขาอายุตั้ง 50-60 ปีอ่ะพี่ดูดิน้ำมันยังออกอยู่เลยเนี่ยคือความที่แปลกมากว่าผมยังหาคำตอบไม่ได้นะสิ่งที่เขาพูดกันมันมีอยู่จริงนะ ก็คือดาวแม่เนื้อหอมเนี่ยจะมีน้ำมันออกจากตัวโอ้โหดูดิ ออกนะเนี่ยอย่างเงี้ยนี่แล้วก็เนื้อผมจะบอกให้ยุคต้นไม่สวยหรอก เนี่ยมวลสารก็เขาปั้นนะเขาปั้นเป็นตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้แหละมันก็ธรรมชาตินะมือคนเราใช่ไหมพี่บางทีก็กดด้วยไม้ถ้าคุณจะมองว่าต้องดินเท่านั้นผสมเท่านี้ให้เป็นมวลสารกดนะมันไม่ใช่ละยุคต้นอย่างนั้นนะอันนี้ก็คือกำปั้นแล้วกดใส่บล็อกไม้นะครับหรือปั้นมือหรือปั้นมือนะครับ สิ่งที่เขามีมันมีไม่เยอะนะครับในตอนนั้นแล้วก็หลวงพ่อไม่ได้เด่นไม่ได้ดังขนาดนั้นนะครับแล้วก็ ยังไม่ได้มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะขนาดนี้ตอนที่หลวงพ่อทำเนี่ยหลวงพ่อทำเพราะว่า หลวงพ่อก็ทำทิ้งไว้แหละทำทิ้งไว้เผื่อ ท่านก็รู้ว่าวันข้างหน้าเนี่ยจะมีราคานะครับก็เลยทำทิ้งไว้และก็ให้ลูก ศิษย์ลูกหาเนี่ยได้มาเช่าบูชากราบไหว้นะเพื่ออะไรเพื่อให้ชีวิต ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยดีขึ้นในหน้าที่การงานการเงินหรือความรักก็ตามนะครับ ส่วนมากคนที่ขาดเรื่องเสน่ห์เรื่องมหานิยมเรื่อง โชคลาภค้าขายเนี่ยผมมองว่าหลวงพ่อเนี่ยได้ทำเครื่องรางที่เป็นประเภทดาวไว้ได้ตอบโจทย์มากๆเลย นะที่ผมคิดนะแต่ว่าในเรื่องของตีรันฟันแทงนะครับไม่มีนะของหลวงพ่อคงไม่มีหรอก ไปหาสายอื่นดีกว่า <laughs> ไปหาสายอื่นดีกว่าสายหลวงพ่อไปเนี่ยใส่ดาวนะครับโดนนะครับคัตเตอร์ก็เข้าแล้วนะครับ <laughs> ผมหนีก่อนนะครับ เอาดาวเนี่ยเอาถ้าเป็นเรื่องผู้หญิงอะผมสู้ตายเลยนะถ้าดาวเรื่องผู้หญิงเนี่ยผมว่าก็ยืนหนึ่งนะหลวงพ่อพินะนะครับเพราะว่ามวลสารในการใช้ สิ่งที่ผมได้เคยลองแล้วก็ว่านที่เขาใส่สิ่งที่เขาผสมนะโอ้โหมหาเสน่ห์จริงๆนะพี่ พูดแล้วจะหาว่าผมอวยนะผมก็อวยจริงๆอ่ะ <laughs> เพราะว่ามันใช้ดีในเรื่องเสน่ห์ในเรื่องผู้หญิงอ่ะเรื่องความเจ้าชู้เนี่ยผมยกให้ดาวนะครับดาวก็ยังเป็นที่หนึ่งในสิ่งที่ผมบอกได้เลยว่าโอ้โหสุดยอดมากๆนะสุดยอดที่สุดเลยพูดเป็นต่อยหอยเลยนะเห็นไหม แล้วก็หลายๆคนงงว่าเอ้ย น้องโอ้โห น้องเล่นทุกหน้าอย่างเงี้ยส่วนมากอะน้องชอบดาวประเภทไหนมากที่สุด <coughs> ผมจะชอบดาวประเภทนี้ เนี่ย ดาวที่ดูเป็นธรรมชาติอะเนี่ยดาวที่ดูแบบ อาจจะแห้งๆหน่อยอาจจะมีน้ำมันออกมาบ้าง แต่ผมจะบอกให้นะครับสิ่งเหล่านี้ไม่ควรมองข้ามนะครับ พี่เห็นดาวกี่ดวงที่มีน้ำมันออกมาเงี้ย ไม่มีใครเอามาให้พี่ดูหรอกนะครับว่าน้ำมันมันออกยังไง เนี่ยสิ่งที่น้ำมันเขาออกเนี่ยไม่มีใครเอามาให้พี่เห็นหรอกนะครับ แล้วก็มันถ้ามันไม่มีจริงๆอ่ะมันจะไม่ออกมาอย่างนี้นะครับนี่คือเนี่ยผมเอาให้พี่เห็นเลยว่า ตอนที่เขาออกเนี่ยเขาซึมออกจากเนื้อนะเนี่ยค่อยๆออกจากเนื้อนะแล้วถึงเวลาเขาก็จะแห้งนะเขาจะแห้งนะแล้วถึงวันที่เขาได้บุญเขาก็จะซึมออกมาอันนี้คือเรื่องที่ Amazing มากแต่ผมก็ยังงงว่า มันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอหรือหลวงพ่อสะกดอะไรไว้นะครับ หรือตอนที่เขาได้รับบุญเนี่ยเขาอาจจะมีปฏิกิริยาบางอย่างนะครับอาจจะเป็นสิ่งที่ผมมองไม่เห็นแต่ผมก็เชื่อว่ามีอยู่จริงอ่ะผมเชื่อว่ามีอยู่จริงนะของหลวงพ่อเนี่ย ในหลายๆเรื่องอะไรที่มันประติดประต่อได้นะผมมองว่า มันไม่มีอะไรบังเอิญตอนที่พี่มาซื้อผ้าผมเนี่ย พี่อยากได้องค์นึงถูกไหมพี่อยากได้สิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอยากได้ชิ้นนี้แต่กลับไปซื้ออีกชิ้นหนึ่งผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าจะแปลกนะ แต่ว่า ของของหลวงพ่อเนี่ยเขามีเจ้าของผลสุดท้ายเนี่ย พี่มาเจอผมอะของเขาก็เลือกพี่เอง ผมเนี่ยมีหน้าที่แค่ว่า เอาของ ที่ผมมีเนี่ยมานำเสนอเฉยๆพอ เขาเรียกว่าอะไรพี่ถูกชะตากับชิ้นที่พี่จะได้ครอบครองเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาเองถูกไหมบางคนนะครับมีเงินนะก็ซื้อไม่ได้ อันนี้คือความจริงนะบางคนมีเงินก็ซื้อไม่ได้เพราะว่าดวงไม่ถึงหรือว่าบุญบารมีไม่ถึงนะครับ ก็อาจจะซื้อไม่ได้อาจจะซื้อได้แหละ แต่ผมก็เคยเห็นคนที่ซื้อไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าบางคนก็จังหวะไม่โดนหรือว่ามีเหตุว่ายังไม่ถึงเวลาอะไรเงี้ยผมก็ว่างั้นนะ บางอันก็ได้ไปแล้วก็แตก ผมมองว่า สิ่งที่ดาวเนี่ยจะมีอายุของเขานะครับ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าพอเขา ถึงเวลาที่หมดบุญของเขาอะได้รับบุญมากๆพอเขาไปเกิดอะดาวก็จะแตก เริ่มแตกสลายนะครับแตกสลายเองเลยจริงๆผมเห็นแล้วแตกอยู่ดีๆก็แตกนะครับแตกสลายไปเลยเราก็ไม่ต้องตกใจนะเพราะคนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่า ดาวก็มีอายุไขที่จะช่วยเราเหมือนกัน มันก็ เหนือความเหนือเหลือเชื่ออยู่อะแต่ผมก็มองว่านี่มีเหรอวะบนโลกใบนี้ <laughs> จริงนะ เพราะว่าผมยังเด็กไงผมไม่ค่อยเชื่ออะไรแบบนี้หรอกแต่พอถึงเวลา ดาวแตกเฉยเลยงงเลย แตกเพราะว่าเราใส่เหรอเราก็ไม่ได้ใส่นะ แตกเพราะว่าไม่มีอากาศเหรอผมก็เจาะรูนะ แต่ว่าเขาแตกแบบธรรมชาติอะแตกแบบ ละลายแตกไปอะ มันก็เลย มีความเชื่อขึ้นมาว่าอ๋อสิ่งที่ คนเฒ่าคนแก่เขาพูดเนี่ยมันอาจจะมีอยู่จริงนะอะไรประมาณเนี้ย ที่ผมมาเล่าเนี่ยคือผมเห็นจริงๆนะ <laughs> ผมไม่ได้มานั่งพูดไปเรื่อยนะพี่นะ เราเห็นพอผมเห็นผมก็จะมาพูดแล้วก็แชร์ฟังแต่ว่าพี่ไม่ต้องกังวลหรอก เขาบอกว่าดาวเนี่ย5 กับ 5 กับก็คือ5ภพ คนเราเนี่ยภพหนึ่งใช่ไหม ดาวจะอยู่ได้5ภพ5ตลบอ่ะแล้วถ้าเขาก็จะสูญสลายไปเองแต่ว่าถ้าเขาได้บุญมากพอเขาก็จะไปเกิดเองแต่ตอนเนี้ยถ้าใครได้ดาวหลวงพ่อได้เครื่องรางของหลวงพ่อไปใช้เนี่ย ก็ถือว่าได้เครื่องรางที่จะคอยหนุนนำดวงชะตาพี่ จากพี่กำลังจะตกเขาก็จะดันพี่ให้ขึ้นมาไม่ได้ดันแบบว่ารวยเลยอะแต่ก็ดันให้พี่ไม่อดไม่อยากกว่าคนอื่นเขาอะ หรือว่าชีวิตพี่กำลังเจอคนไม่ดีเงี้ย ผมก็มองว่าสิ่งเหล่าเนี้ยสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยเขาก็กันให้เราได้เหมือนกันนะผมมองนะเขาก็จะคัดคนดีๆมาให้พี่เองแหละแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดเนี่ย มันก็ฟังดูโอเวอร์นะแต่ผมผ่านมาผมมองว่า เครื่องรางเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ผมมากที่สุดเลย มากกว่าพระเครื่องอีกนะครับ เพราะว่าเครื่องรางอ่ะเขาใส่ดวงจิตดวงวิญญาณนะครับหรือว่าใส่เทพเทวดาลงไปนะเวลาหลวงพ่อสวดเนี่ยเขาบอกว่าหลวงพ่อสวดเนี่ย หลวงพ่อจะเห็นแสงเนี่ย ลงมาที่ตรงไหนเนี่ยแล้วหลวงพ่อจะไปนั่งบริกรรมคาถาหรือว่านั่งสมาธิทำดาวตรงนั้น แล้วก็ฝังไว้ตรงนั้นอ่ะฝังไว้ในดินอ่ะหรือฝังพอหลวงพ่อไปเห็นใต้กุฏิหลวงพ่อก็ไปยัดใต้กุฏิเห็นอยู่ในรูปปั้นหลวงพ่อไปยัดในรูปปั้น บนโบสถ์ก็ไปยัดไว้บนโบสถ์อันนี้ที่เขาเล่าให้ผมฟังนะแต่สิ่งที่เขาพูดอ่ะ มันทุบออกมาหมดแล้วนะครับเขาทุบออกมาหมดแล้วแล้วเขาก็เอาออกมาแล้วก็เป็นความจริงที่เขาพูดนะครับ ผมก็ว่ามันน่าจะเหลือเชื่อนะแต่มันก็ไม่เกินจริงนี่หว่าในความรู้สึกผมนะที่ อย่างผมเนี่ยเกิดไม่ทันแต่พอผมไปศึกษามากๆเข้าบางสิ่งบางอย่างมันก็จริง แต่บางสิ่งบางอย่างไม่จริงผมก็ ไม่ขอพูดดีกว่า เนาะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีหยินและมีหยางนะครับ จะให้ผมมาบอกว่าอันนั้นไม่ดีอันนี้ไม่ดีตัวผมก็ยังไม่ดีเลย ใช่ไหมคนเรายังไม่ดี 100% เลยจะมาบอกว่าอันนั้นอันนี้ไม่ดีปล่อยให้เวลามันพาไปเองดีกว่านะครับเพราะว่าผมก็เชื่อในแบบของผมว่ายุคต้นที่ผมนำเสนอเนี่ยคนเอาไปใช้เนี่ยมันจะดีและมีประโยชน์ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอาไปใช้แล้วเกิดประโยชน์นะครับในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานแล้วเขาก็ พร้อมที่จะ จ่ายในราคากลางที่ผมตั้งเอง มันไม่แพงไปมันไม่ถูกไป แล้วเอาไปใช้เกิดผลทุกคนโอเค happy ending เขาก็กลับมาซื้อต่อนะครับเรื่องแค่นี้มันก็แค่นั้นเองส่วนในเรื่องคนที่ความเชื่อเนี่ยผมมองว่าจะให้ผม บอกว่ามันใช่ 100% น่ะมันก็บอกไม่ได้ แต่จะให้ผมบอกว่ามันไม่มีเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อ้างอิงได้หมดหนังสือแต่ก่อนเขาก็เคยทำลายลักษณ์อักษรก็มีทุกอย่างทุกอย่างทุกตอนมันเทียบได้หมดนะครับแต่ว่า จะให้ผม บอกว่าเอ้ยนี่มันจะเป็นสากล มัน พี่ต้องเขาเรียกว่าอะไรพวกพี่ก็เล่นวงการพระมาพี่ก็น่าจะรู้อะไรคือสากลไม่สากลบนโลกใบนี้ไม่มีอยู่จริงนะครับ มันมีแค่ถูกใจ แล้วก็ชอบแค่นั้นแหละผมมองนะไอ้เรื่องการรับประกันพระแท้เนี่ย ถ้าพี่รู้จักผมดีเนี่ย พี่ก็รู้อยู่แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างผมรับผิดชอบให้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลังการขายหรือก่อนซื้อขาย หรือว่าซื้อกลับ 50% ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในการ รับประกันให้หมดแล้วนะครับไม่ต้องถามว่ารับประกันไหมอะไรไหมนะครับ พี่จะซื้อผม100 50 บาทผมก็ซื้อพี่กลับ 50% อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือความหน้าที่รับผิดชอบผมและความซื่อสัตย์ซื่อตรงของผมเองนะครับ ส่วนในเรื่องของ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะที่ออกจากผมไปผมต้องรับผิดชอบพี่หมดนะครับอันนี้คือแนวคิดและข้อคิดในการเล่นพระของผมนะ ส่วนในเรื่องยุคต้นเนี่ยทำไมผมต้องพยายามมากกว่าคนอื่นเพราะว่า เราอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมก็ไม่ได้มีพรรคมีพวกนะแต่ ผมชอบผมเล่นด้วยใจรักจริงๆผมรู้สึกว่าทุกครั้ง ที่ผมทำมันผมมีความสุขมาก ทุกครั้งที่ผมขอหลวงพ่อ จะมีเครื่องรางอะไรที่ผมไม่เคยเห็นน่ะมาให้ผมอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ไกลตั้งกาญจนบุรีขี่รถมาให้ผมหรือว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่เหนือคนเชียงใหม่ คนที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเขาก็ยังเอาของมาให้ผมผมมองว่าทุกคนเอ็นดูผมมากแล้วมันก็เป็นเรื่องที่เหลือจะเชื่อ หรือเรื่องจะบังเอิญก็ไม่รู้ที่ของก็มาถึงผมนะครับเราก็ พูดแล้วคำไหนก็ต้องคำนั้นนะครับ บอกว่าขอหลวงพ่อก็ต้องมาเผยแพร่ให้เต็มที่เหมือนกันนะครับโอเค วันนี้ก็นี่ขอขอบคุณเฮียทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชม ดาวทั้ง6ดวงนี้นะครับก็ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมพรปรารถนาทุกประการนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเงินหรือใครที่ยังไม่มีคู่ครองนะครับก็ลองเช่าวัตถุมงคลดาวนะไปใช้นะไม่จำเป็นต้องเช่ากับผมนะหรือลองไปศึกษาก่อนชอบการค้าการขายก็ลองไปดูพิมพ์ต่างๆดูก็ได้นะครับ วันนี้ก็ได้ความรู้กันไม่มากก็น้อยหรือได้รับชมให้เป็นวิทยาทานความสนุกไปนะครับวันนี้ขอขอบคุณเฮียทุกคนมากๆครับที่คอย support สนับสนุนผมทุกๆเรื่องมาเลยนะครับ ถ้าวันนี้ผมกล่าวถึงใครขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะครับ ไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อใครเลยนะครับมาเพื่อเผยแพร่ วัตถุมงคลหลวงพ่อพินะยุคต้นเท่านั้นนะครับ ครับก็ขอให้พี่ๆเฮงๆรวยๆทุกคนเลย ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ